สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2569 เรามาถึงชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมกราคมเดือนแรกของปี จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญเกี่ยวกับด้านใดถึงจะดี มาดามขออนุญาตชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณ ไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช 2569 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง และควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใด ชีวิตถึงจะเฮงและปังมากยิ่งขึ้น มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการเปิดดวงไพ่ใบแรก ได้ไพ่10ไม้เท้า 10ไม้เท้าในช่วงนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเริ่มต้นปีมา เหมือนคุณมีภาระที่จะต้องแบกรับค่อนข้างหนักอึ้งเลยทีเดียว ค่อนข้างเครียดนะ ชาวราศีธนู คุณอาจจะมีภาระที่ต้องแบกรับเกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เกี่ยวกับความรับผิดชอบต่างๆ ภายในครอบครัว หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักที่คุณจะต้องรับผิดชอบทั้งครอบครัวคุณทั้งครอบครัวแฟนคุณก็อาจที่จะเป็นไปได้ ดังนั้นในช่วงของเดือนมกราคมสำหรับชาวราศีธนู ในตำแหน่งตัวตนเขาบอกว่าเหมือนหน้าชื่นอกตรม ต่อหน้าคนอื่นคุณอาจที่จะเป็นคนพูดเก่งคุยเก่ง มีมนุษยสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีแต่ภายในใจแล้ว คุณมีความหนักอึ้งอยู่ในใจ คุณมีความเครียดอยู่ในใจมากพอสมควรนะคะ ในแต่ละคนแบกรับภาระที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นมาดูไพ่ใบต่อมาจะบอกอะไรต่อ ไพ่ใบต่อมาได้Chariot Chariot บอกถึงปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้าในชีวิต แต่มันเป็นปัญหาที่คนอื่นแก้ไขให้คุณไม่ได้หรอก คนที่จะแก้ไขได้คือตัวคุณเองเท่านั้น หรือบางทีคุณมีปัญหาก็ไม่มีใครสนใจที่จะมาแก้ไขให้ จนทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหาของตัวคุณเอง แต่ที่สำคัญคุณเป็นคนที่ชอบไปคอยยื่นมือเขาช่วยคนอื่น เพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆของคนอื่นเนี่ยอาจที่จะมาสุมอยู่ที่ตัวคุณได้นะ เพราะคุณเป็นคนที่ถูกมองว่าให้คำปรึกษาที่ดีแก้ไขปัญหาได้นะคะ โดยเฉพาะถ้าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคน บางคนใครที่ทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น อันเนี้ยตัวคุณจะไม่มีปัญหาละ แต่คุณจะมีลูกค้าเยอะ จะมีลูกค้าเยอะชนิดที่เรียกว่า โอ้ยมันคิวยาวไปถึงวันนั้นวันนี้เลย ไม่มีโอกาสได้พักผ่อนเลยก็ได้นะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูบางคน ถ้าทำงานที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น บางคนอาจจะเป็นที่ปรึกษา บางคนอาจจะเป็นนักจิตวิทยาที่เข้าไปรู้ปัญหาของผู้อื่น หรือบางคนอาจจะเป็นนักพยากรณ์ อะไรก็ตามที่จะมีคิวยาวค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร จัดสรรเวลาพักผ่อนแทบไม่เจอ ใบต่อมา ได้ไพ่ Hierophant Hierophant หมายถึงไพ่สังฆราช เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีวิชาความรู้ มีสติปัญญา บางคนอาจจะ เป็นครูบาอาจารย์ อาจจะเป็นอาจารย์สอน หรืออาจที่จะเป็นคนที่ เป็นช่วงของการอยากศึกษาเรียนรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมในช่วงเดือนมกราคมนี้ ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเองอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะต้องเดินทางไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมในบางคน แต่บางคนก็อาจจะเป็นเดินทางไปเพื่อไปให้วิชาความรู้กับผู้อื่นนะคะ แต่ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ชาวราศีธนูเองต้องเป็นคนที่มีกฎมีระเบียบกับชีวิตสักนิดหนึ่งนะ หรืออาจจะถูกมองว่าเป็นคนที่ เจ้าระเบียบเกินไป จู้จี้จุกจิกเกินไป โดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆตัว คนที่อยู่รอบๆตัว ที่สำคัญชาวราศีธนูเองในช่วงเดือนมกราคม คุณเป็นคนมีเสน่ห์ คุณเป็นคนมีเสน่ห์ อาจจะถูกมองว่าเจ้าชู้เลยก็ว่าได้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ของการคบกับคนนี้แต่ยังคุยกับคนนั้นอยู่ หรือบางทีก็อาจที่จะคุยกับทุกคนไปทั่ว มาแล้วก็เหมือนกับเป็นการเหวี่ยงแห แต่ฉันก็ว่าฉันไม่เจ้าชู้นะ แต่คุณถูกคนมองว่าคุณเจ้าชู้นะ ในที่นี้ก็ต้องจัดระเบียบให้กับตัวคุณเอง หรือคุณอาจที่จะมีกฎมีเกณฑ์ในการที่จะ เลือกหรือคัดสรรคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ บางคนโสดอยู่ก็อาจที่จะทำให้มีคู่ยากเพราะอะไร กฎเกณฑ์เยอะ ระเบียบเยอะ ข้อบังคับเยอะ จนทำให้คนที่เข้ามาทนไม่ไหวก็เลิกลากันไป หรืออาจที่จะเข้ามาแล้วรับไม่ได้ก็ไม่เข้ามาซะดีกว่า ประมาณนี้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะมองว่าหยิ่งเกินไป กฎเกณฑ์เยอะ เจ้าระเบียบเกินไป มันก็เลยทำให้มีคู่ยาก ใบต่อมาได้ไพ่7เหรียญ 7เหรียญต้องบอกเลยนะ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเดือนมกราคมเนี่ย ค่อนข้างที่จะมี ลาภผลรายได้ให้คุณเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้เยอะอยู่นะ เพียงแต่ว่าคุณอาจที่จะทำน้อยเกินไป หรืออาจที่จะ มีลาภผลรายได้ หรือมีโอกาสที่จะเข้ามาอีกเยอะนะ แต่ สิ่งที่เราได้มันได้แค่นี้ จริงๆมันน่าที่จะต้องได้เยอะกว่านี้ แต่เราได้แค่นี้ มันก็จะมีความรู้สึกว่า ได้น้อยเกินไป ในสำหรับบางคนอาจจะมันมีโอกาสจะได้เยอะกว่านี้ ทำไมให้เราแค่นี้ แต่บางคนมีโอกาสได้ตั้งเยอะ แต่คุณเก็บเกี่ยวเอาแค่นี้เอง นั่นมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ เพราะเป็นช่วงที่เรียกว่าการเงินของคุณอาจที่จะหรือลาภผลรายได้ที่จะได้มันน่าจะต้องได้เยอะกว่านี้ แต่มันขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหน บางทีคุณอาจจะ อยากรักสบาย มันก็จะได้แค่เพียงเท่าที่คุณอยากได้เท่านั้นเอง แต่ถ้าคุณกระตือรือร้นคุณจะได้อีกเยอะเลยทีเดียว มาดูไพ่คำโหรานะคะ จะขยายความว่าอย่างไร ปะเกษตร ปะเกษตร ถ้ามันเป็นเกษตรอะดี แต่ปะเกษตรเนี่ยมันจะต้องมีความอดทนนะคะ อดทนเข้มแข็งมากขึ้น แต่ทีเนี้ยเป็นช่วงของการขาดความอดทนนะคะ ขาดความอดทนไม่เข้มแข็ง เจออุปสรรค ค่อนข้างที่จะเจออุปสรรค มันจะมีความแปรปรวนในชีวิตเกิดขึ้น มันเหมือนน่าจะดี ชีวิตเหมือนน่าจะสมบูรณ์แบบ แต่มันไม่สมบูรณ์แบบ มันมีภาระบางสิ่งบางอย่างแบกรับไว้หนักอึ้ง สำหรับบางคนก็แบกรับภาระไว้หนักอึ้ง สำหรับบางคนก็มีเรื่องเครียดจนหนักอึ้ง จนทำให้ชีวิตของคุณแปรปรวน คิดผิดคิดถูกคิดไม่ออกมีความเครียดเกิดขึ้น ขาดความมั่นคงในตัวเอง หรือไม่ก็ขาดความเข้มแข็งในจิตใจ มันทำให้อ่อนไหวง่ายนะคะ มาดูไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาเขาบอกว่าโภคทรัพย์ ทรัพย์สินที่ดินเลือกสวนไร่นาอะไรพวกนี้ เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ โภคทรัพย์มาติดอยู่กับปะเกษตร มันมีโอกาสที่จะนะได้ทรัพย์สินหรือมีโอกาสที่จะ อะไรที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บางคนอยากจะซื้อที่ดิน อยากจะซื้อที่ซื้อทางเก็บ หรือบางคนทำงานเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ แต่ในช่วงเนี้ย มันเหมือนจะดีแต่มันไม่ดี มันจะเกิดปัญหาขึ้น ถ้าใครที่ทำเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดิน ที่ดินตรงนั้นมันจะมีปัญหา มันอาจจะเป็นบรรพบุรุษเก่าแก่ที่เขาหวงที่ทำให้ที่ขายยาก แทนที่มันจะได้มันยังไม่ได้สักที มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนบางคนจะได้รับมรดก แต่อาจจะถูกขัดขวาง อาจจะถูกคนนู้นคนนี้คอย มีการแย่งชิงเกิดขึ้นพูดง่ายๆ มีการแย่งชิงเกิดขึ้น มันจึงทำให้คุณ จะได้แต่ก็ยังเหมือนจะได้ แต่ก็ยังไม่ได้ มันยังมีอุปสรรค แต่ว่าไม่ใช่จะไม่ได้ทีเดียว มันมีปัญหาเกิดขึ้น ทำให้คุณต้องแก้ไขปัญหาก่อน แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะได้เท่าเดิม หรือได้น้อยกว่าเดิม หรือยังไงเกิดขึ้นได้นะคะ มันต้องอยู่ในดวงของแต่ละคน ต้องดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง ต้องดูเจาะจงกันลงไปต้องพูดแบบนี้นะคะ ทีนี้บางคนก็อาจที่จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับการที่เรียกว่า ทรัพย์สินเงินทอง หรือ ข้าวของหรือที่ดิน อย่าเอาไปค้ำประกันใครนะ คุณจะเดือดร้อนนะคะ หรืออย่าไปหรือบ้านที่อยู่อาศัยของเรา อย่าให้มีใครเข้ามาด้วยการที่เรียกว่า เอ้ย ไม่เป็นไร เขาเดือดร้อนมาอาศัยอยู่ชั่วคราว เข้าสุดหัวสุดหางแล้ว มันจะสร้างปัญหาให้เราแล้วไม่ไปง่าย ๆนะคะ แต่ถามว่าคุณจัดการได้ไหมคุณจัดการได้ แต่ว่ามันนานอะกว่าจะสำเร็จ กว่าจะเสร็จสิ้น กว่าจะสะสางได้ บางคนนะที่มาดามรู้จักมาดามห้ามเขา เขาไปเอาคนมาอยู่ในบ้านหลังที่เขาอะไม่ได้อยู่ แต่จริงๆบ้านหลังนั้นเขาให้คนเช่าได้ แต่เขาไปเอาคนที่เขาบอกว่าเขารู้สึกสงสารไม่เป็นไรหรอก ให้อยู่ชั่วคราว มันอยู่แล้วมันไปขนเอาลูกเอาหลานมาอยู่ ตอนแรกอะบอกว่าอยู่คนเดียว ตอนหลังไปขนเอาลูกเอาหลานมาอยู่ แล้วก็ ไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟด้วย แล้วก็ไล่ไม่ออกด้วย หนักเข้าเพื่อนมาดามต้องขายบ้านหลังนั้น แล้วให้เจ้าของใหม่เป็นคนไล่ออก ถึงจะออกนะคะ ใบต่อมาเกษตรอ่ะเรามีปะเกษตรแต่ได้เกษตร เกษตรมันจะมีความมั่นคงถาวรขึ้นนะ มันจะหมายถึงการร่ำรวย มีหลักมีฐานขึ้น จากการอะไร ศึกษาเรียนรู้นะคะ มีกฎมีระเบียบกับตัวเอง มีความละเอียดรอบคอบ แล้วมันจะทำให้คุณมั่นคงถาวร ถ้าคุณทำอะไรด้วยการที่เรียกว่า แบกรับภาระทุกอย่างมาสุมไว้กับตัวเราหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง คุณไม่รอบคอบแน่ ทรัพย์สินคุณก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่ แต่ถ้าคุณเป็น Hierophant เป็นสังฆราช ละเอียดรอบคอบศึกษาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่กำลังจะลงมือทำหรือกำลังที่จะ พูดคุย ตกลงทำสัญญา หรือทำธุรกิจกับใครก็ตาม ต้องศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบ ต้องมีกฎมีระเบียบ ต้องตั้งกฎระเบียบขึ้นมา ต้องมีระเบียบแบบแผนในการดำเนินชีวิต แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะมั่นคง จะมีโอกาสร่ำรวยได้สำหรับคนที่เจ้าระเบียบสักนิดหนึ่ง ไม่ใช่มันจะแย่ไปซะหมดทุกคนนะ ต้องบอกก่อน ไพ่ไม่ได้บอกว่าแย่ทุกคน ดังนั้นนะ ควรที่จะต้องเสริมพลังบวกรับพลังบุญ ใบต่อมาได้ดาวพุธนะคะ 4 ดาวพุธเป็นดาวพุธเล็ก ธาตุน้ำกำลัง 17 นี่มันเป็นกำลังของดาวพุธ ดังนั้นคำพูด การติดต่อ การเจรจา คำพูดคำจา การตกปากรับคำใคร หรือเอกสารสัญญาใดๆก็ตาม ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ ไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลย หรือว่าเอ้ย รับเอกสารมาเซ็นเลย คุณอาจจะเดือดร้อนได้ คุณอาจจะปะเกษตรได้เลยทีเดียว ถ้ามันจะเป็นเกษตรได้ คุณต้องละเอียดรอบคอบ ดูทุกอย่างอ่านทุกอย่างให้มันละเอียดถี่ถ้วน ไม่ว่าจะคำพูดคำจาที่จะไปตกปากรับคำใคร ก็ต้องเป็นคำพูดคำจาที่มั่นใจแล้วว่าคุณไม่เสียเปรียบ คุณต้องคิดเยอะๆ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่ ดาวประหลอดน่ะ มันรวดเร็วอ่ะ มันคิดเร็วพูดเร็วตัดสินใจเร็วไม่ได้ ต้องมีความละเอียดรอบคอบนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราควรเสริมพลังบวก รับพลังบุญอย่างไรถึงจะดีสำหรับชาวราศีธนูนะคะ มาดามจะให้ทั้งหมด3ใบ ใบแรกได้ไพ่ใบที่ 29 ให้กราบพระประธานในโบสถ์ในวันอังคาร เสริมเรื่องการงาน ไปกราบพระประธานในโบสถ์ในวันอังคาร ในช่วงเวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 20 นาที จะทำให้การงานของคุณเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ มีความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวมากขึ้น มีความละเอียดรอบคอบมากขึ้น มีใจนักเลงมากขึ้น ไม่ใช่กลัวๆกล้าๆทำอะไรแล้วแบบตัดสินใจแบบ ละล้าละลัง มันไม่เด็ดขาด มันไม่มั่นคง แต่ถ้าเด็ดขาดมันจะมั่นคงกว่า ถึงแม้การเด็ดขาดอาจจะมีการผิดพลาด เราจะรู้ได้เลยว่าเราผิดพลาดจากการตัดสินใจผิดพลาดตรงไหน แต่ถ้าคุณไม่เด็ดขาด คุณเหลาะแหละโลเล แล้วคุณตัดสินใจแบบ ฟังคนนั้นที ฟังคนนี้ที เพราะความโลเลของคุณ เวลาผิดพลาดเกิดขึ้น คุณไม่แน่ใจเลยว่า เนี่ยมันไม่ได้ผิดพลาดเพราะความคิดของฉันนะ เป็นเพราะคนนี้มาพูดแบบนี้ พูดแบบนั้น คุณจะกลายเป็นไปโทษคนอื่น คุณต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลย แล้วคุณจะรู้วิธีแก้ไขการผิดพลาดของตัวคุณเอง ไม่มีใครตัดสินใจเด็ดขาดแล้วไม่ผิดพลาดหรอก แต่มันผิดพลาดที่เราจะได้รู้ว่าเอาเก็บไว้เป็นประสบการณ์ชีวิตได้ ใบต่อมา เขาบอกว่าให้ซื้อน้ำเขียวดื่มหรือแจกเด็ก น้ำเขียวดื่มหรือแจกเด็กในวันอาทิตย์ในช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.จะซื้อแจกหรือดื่มเอง 1 กระป๋องก็ได้ หรือจะซื้อแจกหรือดื่มเอง 6 กระป๋องก็ได้ น้ำเขียวเป็นกระป๋องหรือน้ำเขียวเป็นขวดสุดแล้วแต่คุณเลย แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคน จะ1หรือจะ6ก็ได้ 6 มันเป็นกำลังของดาวอาทิตย์ ให้ซื้อแจกในวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ปีนี้ยังโลกาวินาศอยู่ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับการที่เรียกว่าคุณอาจจะถูกใส่ร้าย คุณอาจจะเกิดภัยพิบัติต่างๆ อาจจะเกิดอะไรการแตกหักเสียหาย ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ มันจะทำให้หนักเป็นเบา ซื้อน้ำเขียวแจกน้ำเขียวคือดาวพุธ ดาวพุธคือคำพูดคำจา คำพูดคำจาเนี่ยดาวพุธคือคำพูดคำจา พูดอะไรเนี่ยต้องระมัดระวังคำพูด เอกสารสัญญาต้องระมัดระวัง ต้องมีความละเอียดรอบคอบ คุณเป็นคนที่พูดแล้วทำให้คนเชื่อถือได้นะ แต่คุณเป็นคนที่พูด ถ้าพูดเร็วคิดเร็วพูดเร็ว มันอาจจะเป็นคำพูดที่ผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้น จะทำให้คุณละเอียดรอบคอบ แต่เขาเตือนเรื่องคำพูดด้วยนะคะ ซื้อน้ำเขียวแจกเด็กซะ มันจะได้ทำให้คำพูดของเรามีอำนาจ เพราะดาวอาทิตย์มันคืออำนาจวาสนาบารมีนะคะ ใบต่อมาเขาบอกว่าให้สักการะพระพรหม คุณจะอยู่กรุงเทพหรือคุณจะอยู่ต่างจังหวัดก็หาพระพรหมที่ใกล้บ้านคุณนะคะ ใครที่มีพระพรหมที่บ้านก็ไหว้ที่บ้าน search ดูคาถาบูชาพระพรหม ถ้าไปไหว้พระพรหมที่ตรงศาลเลย อย่างเช่นในกรุงเทพมาดามอยู่กรุงเทพเนี้ย ไปไหว้ตรงพระพรหมที่ตรงราชประสงค์ หน้าแรกเนี่ยเขาขอเกี่ยวกับเรื่องการงานจะมีขอเกี่ยวกับเรื่องการงาน ขอเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพ เราก็ไปขอท่านนะคะ search ดูใน Google หน้าต่างๆ ขออะไรบ้างนะคะ ไปไหว้พระพรหมในวันจันทร์ ในช่วงเวลา 15:30 น.ถึง 16 น.เสริมให้คุณมีเสน่ห์ แล้วมันก็เสริมทุกด้านให้กับคุณด้วย เพราะการไหว้พระพรหมเนี่ย คุณไหว้สี่ด้าน ไหว้สี่หน้าเสริมทุกด้านให้คุณเลย เกี่ยวกับด้านสุขภาพ เกี่ยวกับด้านการงาน เรื่องโชคลาภ เรื่องความรักได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ผู้ที่เกิดราศีธนู ก็ไปไหว้พระพรหมเสริมซะทำให้คุณจะได้มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้า ลูกน้องบริวาร เพื่อนร่วมงานจะรู้สึกปลื้มคุณมากยิ่งขึ้น มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ